ไม่ต้องกินดินอย่ากินดินกินหนมดีกว่า
กินหนมดีกว่าเดี๋ยวแม่ซื้อหนมมาให้กินนะครับดูปาก เอา หันแล้วหันแล้วขาขึ้นข้างบน สวัสดีค่ะ ช่องพายมิ่งมงคลนะคะ แน่ วิ่งจ้นเลยเอา วิ่งไหมทำไมเป็นไรลูกเป็นไรเป็นอีหยังเป็นอีหยังลูกเป็นหยังตื่นหยังลูก ตื่นเสียง พ่อใหญ่ไหวน่ะพ่อใหญ่ไหวตัดหญ้าเครื่องตัดหญ้านั่นล่ะ บ่ต้องย่านเลยบ่ต้องย่านเลย ต้องย่านนะลูก นั่น เอาวิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป ตื่นเสียงตัดหญ้า ว้าว มิ่งบ่เมื่อยติล่ะ ไม่เหนื่อยเลยลูกไม่เหนื่อยเหรอไปไหนลูกไปไหนไม่ต้องวิ่งนะครับ หาแม่แล้ว ใส่โซ่ขาหน้าใส่ปลอกขาหน้าเพราะว่ากลางคืนต้องใส่ ค่ะกลัวเขาหลุด ต้องใส่เพราะว่ากลางคืนเรานอน ไม่รู้สึก บางที ลูกจะพาไปก็เหมือนจ่อย <laughs> คงไม่ไปละมั้งก็ใส่ปลอก ไว้กลางคืน มิง มิงเอ้ย เดินเล่นนะ วิ่งเหนื่อยแล้วก็เดินเล่นเอาบนลูกบน บน บนลูกบน
ดูเว้ย FC นะครับ จะให้ตามกิน
สวัสดีครับ มิ่งสวัสดีครับก่อนเร็ว <laughs> บ่สน ไม่สนนะครับผมไม่สนแล้ว แหม บนลูกบนบนสูงเลย ระวังยาก ย่านเขาไล่ แลนไล่ บ่ทันย่านล่ม ระวังตัว ต้องอยู่ข้างนอกดีกว่าเรา ม่วนบ่ม่วนบ่นอนลงเล่นน่ะนอนเล่นเลย
เห็นไหม FC จะให้ตังค์กินขนมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
<laughs> อย่ากินดินอย่ากินดิน
ไม่ต้องกินดินอย่ากินดินกินขนมดีกว่า
<laughs> กินขนมดีกว่าเดี๋ยวแม่ซื้อขนมมาให้กินนะครับดูปาก <laughs> ทำอะไรอย่างนั้นครับนี่ สนุกมากเลยครับเอา เออ เออ นี่ เอานั่น อะไรใส่ปากนะเอาออกเลย ออกเลยครับ นั่นเนี่ย ดูอะไร นั่น เอาออกเอาออกเอาออกลูก มิ่ง แหม สนุกกันใหญ่เลยผม เนี่ย ดู <laughs> เฮ้ เอา นั่น นั่นอะไรดังๆตุ๊บตุ๊บ <laughs> โอ้ยนั่น ปล่อยน้ำฝนลงมาแล้วครับนั่นเห็นไหมนั่น <laughs> แหม ปล่อยน้ำฝนลงมาแล้ว นั่น เข้าเดี๋ยวนี้ก็ออกเดี๋ยวนี้แหละ เจ็บทั้งวัน เอ๊ ดูหน้าตาสิครับดูหน้าตาไหนไหนดู มีอะไรมั่งในปาก ไหนเนี่ยออกให้มา เอากินเลยกินแล้วจะติดคอ เนี่ย ต้นหญ้านี่ไม่เอาไม่เอา เอ๊ ผมสนุกมากครับ ท่านี้สนุกมากครับ สนุกมากเลยเอา ดู ดูท้อง ดูท้องดูท้องดูนั่น นี่ ดีใจหลายครับดีใจหลายผมดีใจหลายผมได้เข้าคอกแล้วครับ นี่มีดินเล่นด้วย นั่น มีทรายเล่นด้วยแน่ แน่ สบายครับสบายเย็นสบายครับ อาบน้ำแล้วมาเล่นดินต่อเลยครับผม สบายจริงๆครับดูท่าผมนอน จะหลับหรือเปล่าครับ หลับหรือไม่ครับ ดู เอา หันแล้วหันแล้วขาขึ้นข้างบน เอาหัวลงข้างล่างแล้วเอา ลุกได้ไหมครับลุกได้ไหมเอา <laughs> โอ้ยบักขี้ดื้อไง แห้งเบิ่ง อ้าว เนี่ย ดูลุกไม่ขึ้น มันจะลุกขึ้นได้จังไหนครับ ขาหลังอ่ะมันสูงข้างหน้ามันนี่มันบ่มีกำลังเด้ครับ เอายับเข้าไปยับเข้าไปขานั่น เอา เอา ค่อยลุกแล้วค่อยลุกแล้ว นั่นปีนแล้วปีนทั้งนี้อีกละ นี่ทำท่าทำทางนะเก่งจังเลยนะลูก ดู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  เอาเอา เอา เอ โอ้ยเห็ดอีหยังสั่นลุกลุกลุกมิ่ง ลุกเลยครับลุกเลย ลุกเร็วนั่น ลุกขึ้นแล้วครับนั่น ลุกขึ้นแล้วครับ ดูดู <laughs> เอา จะหลับหรือเปล่าเนี่ย ง่วงเหรอครับ ง่วงหรือครับง่วงนอนหรือครับเอาง่วงนอนก็หลับเลยแม่ไม่กวนแล้ว แม่จะไม่กวนแล้วนะ นอนเลยครับนอนเลย <laughs> ทำท่าทำทาง เหมือนจะหลับแต่ไม่หลับ แม่อย่ากวนผมนะครับแม่ไม่กวนผมแล้วนะครับผมจะหลับนะครับ แม่ จะหลับก็หลับนะครับหลับเลย อย่ากวนผมนะครับ นั่น เต้าได้ใบหญ้าไปใส่ปากแล้วเอาเอาเอา <laughs> ลุกครับลุกลุกลุกแล้วนั่งตามตามนั่น <coughs> ผมลุกแล้วนะครับดูท่าผม ดูท่าผมครับ จะหลับหรือไม่ครับ จะนอนหรือจะไม่นอนครับ นอน แม่ทำ หญ้ามันผมอะ ทำหญ้ามาโดนผมครับ ผมก็จะหลับแต่แม่ไม่ให้ผมหลับครับ ลุกลุกลาลุกเร็วๆคนเก่ง มิ่ง ลุกลุกเลยครับลุกเลยมิ่งครับ มิ่งครับมิ่งครับลุกลุกลาลุก แน่แน่ เออ เอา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  เฮ็ดอีหยังจังสั้นนั่นขาออกไปแล้ว ขาออกไปแล้วไปงัดไม้ซะนอหักซะนอขาโอ้ย โอ้เอาลุกลุกลาลุกเร็วเร็วเร็วมิ่งมิ่งนั่น ลุกแล้วครับแม่ ไปแล้ว แม่ แม่ นึกว่าแต่จะลุกไม่ได้ ไปหาแม่แล้วลุกไปหาแม่แล้ว จะไปดูดนมเลยครับ นั่น นั่น เสียงอะไรครับ เสียงพ่อมิ่งเป็นอะไรอ่ะ ดูดนมแล้วครับดูดนมแล้ว มีนมแล้วครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พลายมิ่งมงคลของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ